กันสักกี่คนครับศรีสะเกษ นี่ฮะ หมายเลขสิบแปดนี่เป็นอืมอลิสา ผมอลิสาถ้าจำไม่ผิดนามสกุลเส้งเสนนะเป็นอดีตทีมชาติชุดใหญ่ครับ เป็นกัปตันทีมของเมืองกระทู้ภูเก็ตนะครับ เล่นสวนดุสิตในถ้วยกออ่าใช่ครับ อ้าวเซอร์ไพรส์ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับมาจากไหน ชมพู่ครับพรพันธ์เกิดปลาครับ ไม่เล่นให้นนท์แต่มาโผล่ศรีสะเกษซะอย่างนั้นครับ แม่ งานนี้นี่มีพลิกโผพอสมควรเหมือนกันครับ จะเป็นการดวลกันของสองเซตเตอร์ที่เขาว่ากันว่าดีที่สุดในเมืองไทยเวลานี้ครับนุสราต้อมคำปะทะพรพันธ์เกิดปราด เอาครับเห็นหน้าเห็นตาอย่างนี้น่าจะสนุกครับ ส่วนนี้ ผมว่าเขาซ้อมซิกกันอยู่ฮะ ซ้อมซิกว่า คือรุ่นพี่บอกรุ่นน้องว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยพี่หมายถึงบอลอะไร แล้วก็ให้รุ่นน้องเนี่ยเตรียมขึ้นอย่างไร อันนี้คือการส่งซิกให้นักกีฬานะครับอาจจะงงๆกันเพราะว่า ในระดับสูงขึ้นไปเนี่ยซิกมันเยอะมากแล้วแต่ละซิกเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนในการเล่นเยอะ อาจจะมีตัดหน้าตัดหลังตัดกลางตัดสามอะไรพวกนี้ต้องต้องต้องฝึกให้ดีนะต้องซ้อมให้ดีจังหวะ เพราะถ้าวิ่งผิดซิกโผล่ขึ้นไปดื้อๆดิชนกันตายนะฮะ เอาครับได้สู้ครับสำหรับศรีสะเกษ คือทัดดาวเนี่ยทัดดาวหน้ากับแก้วกัลยาจะต้องเป็นคนที่โดนซิกเยอะหน่อยเพราะเขาเป็นตัวตีสั้นนะครับ ตีสั้นไม่ว่าเป็นสั้นหน้าสั้นหลังไหลหลังอะไรก็แล้วแต่บอลทับเนี่ยซิกมันเยอะนะฮะ แล้วแต่ละซิกที่ให้ไปคือบางทีเขาไม่ได้ตีเนี่ยเขาเป็นซิกที่เป็นหลอกแล้วให้เพื่อนมาทับอะไรเงี้ยจะจะหนักหน่อย คืออย่างที่ผมบอกไปนะว่าระดับโลกระดับอะไรมันต้องต้องเล่นกันเยอะแต่ว่าถ้าระดับ บ้านเราเนี่ยก็ สั้นๆสักสี่ห้าบอลนี่ก็น่าจะพอเอาอยู่แล้วฮะ นี่เป็นทางนั้นพิปราชชัยคำนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับ คนนี้นะฮะคุณลิกเริ่มรายการนี่แหละเป็นต้นคิดขึ้นมาครับอลิสาเส้งเสนครับ ของทางด้าน ศรีสะเกษนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเห็นเป็นตัวเก่าครับ ปัจจุบันเป็นคุณครูอยู่นะเป็นอาจารย์ที่ พระนครเหนือนะฮะอลิสาเส้งเสน
คณะกรรมการผู้ตัดสิน
เอาครับไปชมบรรยากาศสดๆครับตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมกำลังจะลงสู่สนามแล้วครับ
ผู้ตัดสินที่สองจตุพรกิติชัยสมบัติ
ไปดูรายชื่อนักกีฬากันครับทั้งสองทีมครับกำลังจะลงสู่สนาม
รายนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมสโมสรวอลเลย์บอลไอเดีย-ขอนแก่น หมายเลขสองพัฒดาลึกแจ้
มาครับขอนแก่นครับทัดดาวนึกแจ้งครับ
หมายเลขสี่แก้วกัลยากมุลทลา
แก้วกัลยากมุลทลาก็มาครับ
หมายเลขหกออนอุมาสิทธิรักษ์
ซูเปอร์สตาร์ครับออนุมาสิทธิรักษ์
หมายเลขสิบสามนุสราต้อมคำ
นุสราต้อมคำครับ
หมายเลขสิบเจ็ดสมรักสุภูเขียว
สมรักสุงภูเขียวครับ
หมายเลขสิบแปดพรทิพย์
พรทิพย์แสนตรง
และผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลขสามพัชรีปิ่นสุวรรณ
แล้วก็แคทเธอรีปิ่นสุวรรณโอ้โหชุดนี้
ผู้ฝึกสอนวันอนงสมบัติ
ถ้าไม่รวมพรทิพย์กับ สมรักนี่ก็ทีมชาติทั้งหมดนะครับมีชุดเล็กกับชุดใหญ่ผสมผสานกัน
รายนามนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมสโมสรวอลเลย์บอลศรีสะเกษบีซีหมายเลขห้าโมโมซัน
นี่ครับ
หมายเลขเจ็ดนฤมลขานอัน
คุณเล่นพม่าครับโมโมซานครับ
หมายเลขสิบอัน
พี่เจี๊ยบก็มาครับนฤมลขานอัน
หมายเลขสิบเอ็ดพรพันธ์เกิดปราด
ชมพู่พรพันธ์เกิดปลาครับ
หมายเลขสิบเจ็ดเอ็นนาดาโจ
นี่ก็พม่าอีกหนึ่งคนนะครับ
หมายเลขสิบแปดอลิสาเส้งเสน
พี่แหววครับอลิสาเส้นเสงครับ
ตัวรับอิสระหมายเลขหนึ่งเดือนใจทองเหลือง
เดือนใจครับเป็นลิโบโร
ผู้ฝึกสอนสมพงษ์วงกระพันธ์
โอ้โห ทีมรวมดาวครับทีมนี้ อดีตทีมชาติกับสองสามคนเนี่ย มีผู้เล่นต่างชาติด้วยสองคนครับ เอาครับ มาลุ้นกันครับ ก็น่าจะสู้กันได้สนุกคือคือผมกล้าการันตีว่าคงไม่ได้เซอร์ไพรส์ขนาดจะล้มไอเดีย-ขอนแก่นเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันจะเซอร์ไพรส์ตรงที่เขาจะไป ชิงอันดับในรอบ ห้าถึงแปด ได้สูสีขึ้นครับ ทัดดาวนึกแจ้งครับ เอาครับบอลแรกเสิร์ฟมาครับแม่แรงออกไปครับ พลาดไปครับทางด้านของ ศรีสะเกษครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ แม่แล้วก็ บอลแรก เสิร์ฟแล้วพลิกลงไปเลยครับ สองศูนย์ครับ ต้องดูว่าจะสู้ได้ขนาดไหนอะ บอลข้ามกลับมามาแล้วครับอนุมาสิทธิรักษ์แม่ลูกนี้ ตีโดนไม่เต็มครับแต่ว่ายังงัดกลับมาได้อะ พยายามพุ่งรับแล้วนะฮะ หมายเลขสิบน่าจะเป็นอังคณาประชุมพวกครับ หัวเสาอีกครั้งหนึ่งอัดลงไป แม่ เหนื่อยหน่อยครับศรีสะเกษ ได้บุกกลับครับหัวเสาขึ้นตีลูกนี้แม่ติดบล็อกครับจังหวะขึ้นตีของหมายเลขห้าครับโมโมซาน นี่ครับจริงๆด้วยครับโมโมซานมานะ สิงห์ซ้ายของทีมชาติพม่าครับ เอาครับเรียกเวลานอกแก้เกมหน่อยกันไปพักกันก่อนครับ
เครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวซันโวทุกโอกาสที่สูญเสียเหงื่อจากการออกกำลังกาย
ด้วยกระบวนการผลิตน้ำดื่มที่มีคุณภาพและทันสมัย สู่การแบ่งปันเพื่อคืนกำไรให้สังคม น้ำดื่มสยาม น้ำดื่มไทย ก้าวไกลสู่ตลาดโลก
ห้าศูนย์เนี่ย คือสู้ยากครับชื่อชั้นเนี่ยมีจริงนะแต่ว่าเป็นชื่อชั้นที่มันเคยมีมาในอดีตนะครับ แล้วดูบอลแรกหลุดครับ เอาครับ อังคณาประชุมพวกครับ เมื่อสักครู่นี้ เอาครับประมาณเกิดปราดวิ่งมายกขึ้นหัวเสาตีด้วยซ้ายโมโมซานได้แต้มแล้วครับ พุ่งไม่ทันเหมือนกันครับคัทลีปินสุวรรณ หนึ่งต่อห้าครับ เอาไว้หนึ่งต่อหก เสิร์ฟพลิกลงไปพรพันธ์เกิดปราดครับ สองต่อหก พรพันธ์เกิดปราดเนี่ย แว่วๆมาว่าจะย้ายออกจากนครนนท์นะครับในศึกไทยแลนด์ลีก แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปลงเอยกับที่ไหนอะ บอลแรกไม่เข้าครับอนุมายกไปหัวเสาพรทิพย์ตีแก้ไขฉลับนิดนึง ดักไว้ได้ครับพรพันธ์ให้โมโมซานอืม โมโมซานตีไม่พ้นบล็อกครับ ทีมชาติพม่านี่ก็ไปดูแลโดยอาจารย์บันเทิงเขาผ่องนะฮะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้าน เรือกระทู้ภูเก็ตชุดคว้าแชมป์นะครับแล้วก็ชุด ปีถัดมานะครับที่เป็นแค่รองแชมป์ บอลสั้นลูกนี้ตียังติดครับ แก้ไขไปยืนเคาะไปครับนฤบลขานัน โดนสวนคืนกลับมาออกครับอ้าว ขออภัยครับผู้ตัดสินบอกว่าให้ลงนะครับ เป็นแปดต่อสองครับเวลานอกทางเทคนิคครั้งแรกของเซตที่หนึ่งครับแม่เกมไปเร็วครับเดี๋ยวไงไปพักกันอีกสักครู่ครับช่วงนี้
ก็ไม่รู้ ไปหาหมอ เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็ง
ตัดตรงออกไปแล้วก็เอาหมัง ไปทำที่ ตั้งใจว่าจะไปทำสวนทำไม่ได้เลย ให้เป็นแบบนั้น แบบนี้ว่าเลย นั้นเนี่ยเป็นผมไม่ได้แต่ผม ไม่เคยเลย
กลับลงมาสู้กันต่อครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์นะฮะกับศรีสะเกษชุดนี้ครับเพียงแต่ว่า ยังเซอร์ไพรส์ไม่พอที่จะล้มไอเดีย-ขอนแก่นแล้วมั้ย กลับมาดูกันต่อครับ โอ้โห แม่ ช่วยกอนะฮะนัดที่เจอกับ อยุธยา เอ ที ซี ซี ครับหรือว่ารายการนั้นใช้ชื่อ เมกเทค เอ ที ซี ซี เนี่ย ลิเบโรเก่งๆอย่างยุพาสนิทกลางนี่ยังไปไม่เป็นเลยครับเจอบอลเสิร์ฟอนุมาสิทธิลักษณ์ ก็เป็นเพื่อนกันอยู่นะครับอนุมากับอังคณาเนี่ย บอลแรกรับล้นครับยังดักไว้ได้พรพันธ์ขึ้นเร็วทันที บอลสามต้องฟรีกลับไปครับ under ไปก่อนสมรัก หัวสาวขึ้นตีลูกนี้ออกครับทัชเอาโมโมซานตีฉลับบล็อกออกไป ชื่อผู้เล่นวันนี้ของ ศรีสะเกษนี่ก็จะมีอยู่แค่แปดเก้าคนนะมีพรพันธ์อังคณาอลิสานะฤมลนะโมโมซานอายานันดานะครับ จุไรรัตน์สุภรัตน์แล้วก็เดือนใจครับคือผู้เล่นเนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนขอนแก่นนี่มานั่งสำรองจะมีทางด้านของกิติยากรผ่านสำแดงนะครับถาประภัยพันธ์ชัยศรีธนพรพลเรืองครับ แล้วก็แก้วกัลยากมุลทลารวมไปถึงซันนี่นะครับเอ็มออน ครับแต้มนี้ ยังดักมาได้ สวนขึ้นกลับมาอ้าวไปพลาดเองครับพรพันธ์ บอลแก้ไขครับ ของสมรักซุงภูเขียว ชาดานุแจ้งครับเสิร์ฟ โอ้ยมุดครับ กลางโบไปหน่อยฮะจังหวะเมื่อสักครู่นี่ยืนตำแหน่งกัน ไม่ดีเท่าไหร่ครับ สิบสองต่อสามถ้าดาวนึกแจ้งเสิร์ฟ แก้ไขครับหัวเสาโดนจับฟาวอีกพี่เจี๊ยบนฤมลขานัน ผู้ตัดสินวันนี้เนี่ย คนนี้อยู่ลพบุรีนะครับ โค้ชเขาจะเรียกว่าโค้ชดำนะครับทำทีมวอลเลย์บอลโรงเรียนพิบูลในระดับม.ปลายอยู่ที่จังหวัดลพบุรี บอลสั้นลูกนี้ตีฉลับยังดักไว้ได้ ขึ้นแดนหลังตีข้ามกลับมาตีนุสรา พรทิพย์ยกไปหัวเสาสมรักตีกลับมาน้องยังดักได้ดีครับเดือนใจ โบโมซานเข้าซ้าย ซ้ำอีกทีนึงเอายังติดทัดดาว พรทิพย์ขึ้นวางลูกนี้ลงไป ลูกเมื่อสักครู่บอลก็ถือว่าจังหวะไม่ดีครับแต่ว่าด้วยความที่ถนัดซ้ายครับโบโมซานเลยเล่นได้ แหมบล็อกตัวในขึ้นแล้วโดนมือเดียวครับเอาไม่อยู่ครับ อายานันดาขยอครับ ขอข้ามไปก่อนเนี่ย นุสลาวิ่งหน่อยครับสมรักขอข้ามมา หัวเสายอดลูกนี้นุสลายังเร็วครับ พรทิพย์อีกครั้งหนึ่งอัดลงไป นี่แหละครับจุดจุดแตกต่างระหว่างสองทีมนี้คือบอลบุกครับ ในจังหวะที่ขอนแก่นบุกไม่ตายเนี่ย ศรีสะเกษก็ทำอะไรไม่ได้ครับแต่ว่าจังหวะที่ศรีสะเกษบุกไม่ตายขอนแก่นเก็บมาแล้วเอาคืนเป็นแต้ม ทัดดาวเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง รับหลุดไปครับลูกนี้ยกมือสูงไปหน่อยครับเดือนใจกองเหลี่ยมครับ สิบหกต่อสามครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองครับ ยังไงเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
กลับเถอะลูกเดินคนเดียวอันตรายนะ มาเถอะนั่นก็เหมือนของเรานั่นแหละ
แหมแม่ก็หนูอยากทานแบบพี่เขาบ้างนี่นา
ของแม่เนี่ยนมโคแท้ๆเลยนะลูก
ของพี่เขาอะทำจากนมโคแท้ๆแถมยังเปรี้ยวด้วย
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไทยเดนมาร์กใหม่ผลิตจากนมโคแท้ๆดีต่อร่างกาย
มีกลิ่นผลไม้อย่างเลมอนส้มดูดแล้วสดชื่นผสมคอลลาเจนด้วยนะแม่
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไทยเดนมาร์กใหม่ผลิตจากนมโคแท้ๆคอลลาเจนแท้ๆ
ไปชมกันต่อครับ ขาวดักแด้ก็มาครับ นำเชียร์คนดังของประเทศไทย เพื่อสร้างสีสันสนุกสนานให้กับการเชียร์วอลเลย์บอล สิบหกต่อสามครับ ลงมาแล้วครับแก้วกัลยากมุลทลา ดาวรุ่งอีกคนนึงครับจากทีมหนองเรือครับโรงเรียนหนองเรือเนี่ย ขึ้นตีลูกนี้ยืดลงไปทางด้านหลังครับ โมโมซาน ลูกนี้ จัดท่าทางได้ดีครับแกเป็นคนตัวสูงนะฮะ ลงไปเสิร์ฟครับโมโมซานบอลแรกไม่ดีครับนุสราแก้ไข แก้วกัลยาทุบมายังไม่ตายขึ้นหัวเสาตีติดบล็อกดักไว้ได้ อีกทีหนึ่งปัดมายังไม่พ้นครับ เหลือข้ามกลับไป นฤมลให้หัวเสาย้อนหลังไปหน่อยต้องแก้ไขครับยังติดสมรัก แล้วขึ้นเองครับสมรักสุงภูเขียวตีโดนบล็อกออนุมาหนุสลาให้พรทิพย์แสนตรงยังเก็บไว้ได้ครับโอ้โหแต้มนี้สนุกฮะ หัวเสาอีกทีหนึ่งฟาดลงไปห้าต่อสิบหกครับนฤมลขานอัน ข้อดีของนฤมลขานอันนะครับเป็นผู้เล่นที่รูปร่างสูงครับ พี่เจี๊ยบนี่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ อ้าวแล้วจังหวะเปลี่ยนตำแหน่งครับ พรพันธ์เกิดปราดครับไปวิ่งขึ้นมาเลยทำให้โมโมซานที่อยู่ข้างๆเนี่ยเสียจังหวะไป นฤมลขานอันในสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยเลยเป็นตัวเซตที่สูงแล้วก็สามารถแก้ไขบอลได้ด้วยการตีเนี่ย ขณะที่นุสลาเนี่ยเขาสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ้าวเสิร์ฟลงเส้นเลยครับ ดูไม่ดีจังหวะนี้แก้วกัลยา เจ็ดต่อสิบเจ็ดครับ นฤมลขานอัน นุสลายกมาหัวเสาสมรักหยอดข้ามมายังดักไว้ได้ โมโมซานขึ้นไปหัวเสาแม่เพื่อนตีลูกนี้กดต่ำไปหน่อยฮะ สุภรัตน์พรเพชรครับกดไปติดตะข่าย
สโมสรศรีสะเกษบีซีขอเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับ
หมายเลขเจ็ดออกหมายเลขเก้าจุไรรัตน์ผลเวชเข้า
ทางด้านของศรีสะเกษครับ ส่งหมายเลขเก้าลงมาครับจุไรรัตน์ผลเวช ผลการเสิร์ฟแต้มนี้สมรักซุงภูเขียว หัวเสาขึ้นสลับบล็อกรองไว้ได้โดยพรทิพย์ นุสลาให้สั้นตีเร็วครับยังรองไว้ได้เหมือนกันโมโมซาน แก้ไขมาบอลสามต้องฟรีกลับไปโดยเดือนใจ อ๋อดูมาขึ้นลูกนี้แม่เข้ามาระดับศีรษะเลยครับเดือนใจ พยายามจะยกมือป้องเอาไม่อยู่ นิดเดียว ขอนแก่นครับเสิร์ฟ บอลแรกรับมา แก้ไขครับลูกนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ไหลหลังอัดลงไปด้านหลังครับแก้วกัลยากมุลทลา แต้มเริ่มหนีห่างไปเป็น ยี่สิบต่อเจ็ดคะแนนแล้วครับเรียกเวลานอกอีกครั้งครับทางด้านของศรีสะเกษ บี ซี ยังไงช่วงนี้ไปพักเบรกกันสักครู่ครับ
อยากกินเกี๊ยวหมูคุ้มคุ้มทำไง
ใช้หมอง
ไม่ต้องคิดมากหรอก นี่เกี๊ยวหมู ซี พี แลกซื้อสุดคุ้มเพียง ยี่สิบ บาท รีบเถอะถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
บ้ากำท้าหนึบกับ Hilux Vigo Champ ซื้อวันนี้ฟรี Samsung Galaxy Grand พร้อมแอป Smart G-Book ทดลองขับรับฟรี คูปอง Big C สองร้อย บาท และมีลุ้นดูบอลที่สเปนโชคจังหนักกว่า สิบ ล้านบาท ที่โชว์รูมโตโยต้าถึง สามสิบ มิถุนายน
ลูกจิตผิงขาวครับวานาบัวแก้ว
หมายเลขสิบเจ็ด
ก็นั่งชมเกมอยู่บนอัฒจันทร์นะ
ถามไปพันชัยศรี
เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับ
หมายเลข หมายเลขสี่
กิติยากรผ่านสำแดงลงมาเซตแทนนุสราต้อมคำนะฮะ แล้วบะหมี่ก็ลงมาครับถาประภัยพันธ์ชัยศรี แม่ดึงกันไปดึงกันมายังโค้งสุดท้ายครับในลายของบะหมี่ครับ ตอนแรกทางบอร์ดบริหารบอกว่าให้ไปได้ครับ ไปร่วมทีมอื่นได้ครับแล้วก็บะหมี่ก็ไปจะตกลงปรงใจกับอยุธยาอยู่แล้วครับแต่ว่าโค้งสุดท้าย บอร์ดบริหารนี่ ยกเลิกข้อเสนอครับ ขอเก็บตัวไว้ใช้เอง ถาประภัยพันธ์ชัยศรีเสิร์ฟต่อ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด หัวเสาขึ้นลูกนี้อ้าว ตีเองเลยฮะ พรพันธ์เกิดปราด ก็พยายามอย่างเต็มที่ครับศรีสะเกษขุมกำลังน้อยไปหน่อยครับ อ้าวแล้วบอลแรกดึงไม่ขึ้นอีกครับ โมโมซาครับวับหลุดออกไป
วอลเลย์บอลศรีสะเกษบีซีขอเปลี่ยนตัวหมายเลข
เก็บดังตัวผู้เล่นครับนฤมลขานอันลงมา
คนขานานเข้า
นฤมลขานอันนี่ก็ จะอยู่ศรีสะเกษอยู่แล้วนะครับในศึกไทยแลนด์ลีกเนี่ย แต่หลังยอดข้ามกลับมา คำพันธ์ให้หัวเสาตีลูกนี้ไม่ผ่านแคทเธอรีครับ หัวเสาคืนกลับมาแม่ ลงเส้นสามเมตรเลยครับ set point แล้วครับ ยี่สิบสี่ต่อเจ็ด ขาดเลยทีเดียวครับ หัวเสาโอ้โหวางลูกสวยครับแต่ยังติดถาประภัยพันธ์ สวนคืนกลับมาอ้าวไปฉลับเน้นนิดนึงครับแล้วก็ลงไปเรียบร้อยครับเซตที่หนึ่งครับ ตามคาดครับ ไอเดีย-ขอนแก่นถล่มศรีสะเกษไปก่อนสบายๆครับยี่สิบห้าต่อเจ็ดคะแนนครับพร้อมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ที่สำคัญใช้เวลาแข่งขันประมาณสักสิบนาทีกว่าๆเองครับโอ้โหคู่นี้ขาดมาก อ่าเดี๋ยวไงเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ
สนับสนุนโดยนมไทยเดนมาร์กร่วมสนับสนุนโดย